สวัสดีท่านที่ติดตามรับชม OLONZA Channel อยู่ในขณะนี้นะครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาให้อาหารปลาครับผม ตามมาเลยครับว่าจะเป็นที่ไหนไปเลยครับ และที่วัดแห่งนี้นะครับผมเราได้มีโอกาสมาแล้วเราก็อยากจะรีวิวให้ทุกท่านดูนะครับผมลองเดากันนะครับว่าเป็นที่ไหนกันนะครับผมไปดูกันครับ
อยู่กันแบบ
นี่นะครับปลาจะเยอะมากนะครับผมเพิ่งเคยเห็นวัดที่เป็นระบบเปิดเลยนะนี่จากแม่น้ำเจ้าพระยานะครับผมเจ้าพระยา นี่โอ้โหแกว่งหางสวิสวิสนี่ฮะนะฮะโอ้โหเยอะมากครับเยอะมากเยอะมากนี่ฮะ
มาไม่ถึง
จะเห็นได้ว่าผู้คนจะมาเยอะมากนะครับผมนี่โอ้โหดาราเราจะเจอทุกคลิปเลยมาก <laughs> โอ้โหนี่ครับ สวัสดสบิ้งนะครับผมนี่โอ้โหปลาเยอะมากนะ นี่แบบ คือแบบไม่รู้เป็นกี่แสนตัวเลยนะครับผม ซึ่งเยอะมากเยอะจริงๆนะครับผมเราเห็นแล้วก็ตื่นตาตื่นใจมากเราอยากให้ทุกคนถ้ามีเวลาว่างๆนะครับผมสักวันเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยก็พาครอบครัวมานะครับผม ไปชมบรรยากาศกันเลยนะครับผม เราจะแพลนไปให้ดูไกลๆเลยนะครับผมนี่ฮะ นี่ค่อยๆดูโอ้โหนี่เขาให้อาหารปลา เขาโยนลงไปแล้วมันแย่งกันนะครับผม เยอะมากเยอะจริงๆนะครับผมเยอะเยอะจริงๆบรรยากาศนี่ภายในนะครับผมนี่ก็จะมีผู้คนกำลังเดินทยอยมากันเรื่อยๆนะแล้วก็เราก็ไปเลือกซื้ออาหารปลาได้เลยมาดูอีกมุมหนึ่งนะครับผมนี่ แต่ก่อนตรงศาลานี้ยังไม่เสร็จนะผมเคย รีวิวไปแล้วครั้งหนึ่งนี่โอ้โหเยอะมาก โอ้ย หลายขนาดครับผม นี่เป็นปลาแบบปลาที่มันเป็นธรรมชาตินะครับผมเป็นพื้นที่ ที่ธรรมชาติเลยนะครับเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วไม่มีตะข่ายกั้นนะ ผมก็ตอนแรกผมก็ตกใจเป็น ปลาเลี้ยงหรือเปล่านะ แต่นี่ก็คือโอ้โหนี่ดูฝั่งนี้ครับนี่ เราอ้อมมาตรงฝั่งเจ้าพระยาตรงนี้ ไอ้ที่เห็นเป็นสีเขียวๆน้ำเงินน้ำเงินเนี่ยก็คือเป็นท่อแป๊บนะครับผมเป็นโซนเฉยๆไม่ได้เป็นตะข่ายอะไรเลยนะ แต่เป็นเหมือนก็โซนที่ปลา จะเข้าและออกเฉยๆนะฮะ ให้รู้ว่าเป็นขอบเป็นโซนเฉยๆแต่นี่ผมจะให้ดูนี่ฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะฝั่งโน้นก็ เป็นโล่งๆเลยนะครับผมไม่มี ตะข่ายกั้นนะ โอ้โหนี่โอ้ซูมให้ และถัดจากนี้ไปนะครับผมจะพาเดินเข้าไปดูอีกโซนหนึ่งนะที่มันจะเป็นศาลายาวตรงนี้แหละที่เรากำลังเดินไปอยู่นี่นะครับผมโอเคครับ นี่ครับเป็นศาลาที่ทอดยาวไป ตามริมน้ำนะครับผมเพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆเลยนะครับผมกลิ่นสีและทีแปลงนี่ยังกลิ่นหอมอยู่เลย <laughs> ก็เดินมานะครับผมแต่โซนด้านในนี้ก็คือ รองรับนักท่องเที่ยวได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ และมุมโซนนี้ก็จะมีอีกนะเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าจะมีปลาอีกเยอะมากเยอะจริงๆนะครับผมมาดูกันครับ นี่เป็นไงนะครับผมเยอะมากครับขนาดโซนที่มันอยู่ในระหว่างศาลาก็เยอะนะครับผม พาเด็กๆมาได้เลยนะครับผมนี่ฮะนี่เราสามารถใกล้ชิดกับปลาได้เยอะขนาดนี้เลยนะ ผมว่าเป็นแสนๆตัวเลยนะครับผมเนี่ย ก็พาเด็กๆมาให้อาหารปลามาเพิ่ม โมเมนต์ดีๆให้กับ เด็กๆนะครับผมถ้าใครมีครอบครัวก็พากันมานะครับส่วนใหญ่ก็จะเห็นมากันแบบนี้เลยนะครับผม ลองแวะมาเลยนะครับผม โอ้ยปลาเยอะมากเยอะจริงๆนะครับ จำกันได้หรือยังครับผมว่าที่นี่คือที่ไหนนะครับผมเมื่อกี้ผมแพลนกล้องออกมาแล้วนะครับนี่จะให้ดูหลวงพ่อโตนะ หลวงพ่อโสธรนะครับผมแล้วก็หลวงพ่อสมเด็จพระพุทธจารย์โตนะครับผมฝั่งโน้นนะฮะฝั่งนี้ผมจะให้ดูตรงนี้นะครับผมนี่ทางเดินเข้ามานะครับ นี่มีเด็กๆเยอะแยะเลยนะครับมีที่กันสำหรับเด็กด้วยนะไม่ต้องกลัวว่าเด็กๆจะหลงพลัดตกลงไปและอีกมุมนึงครับผม แล้วเรามาดูอีกโซนหนึ่งนะครับผมนี่มีทาง ลงไปบันไดยาวเลยนะถ้าใครจะไปก็จะเห็น คนกำลังเล่นอยู่นะฮะเนาะก็คือให้อาหารปลาได้เลยนะบางคนก็จะมา ลอยอังคารหรืออะไรเงี้ยสักอย่างแต่ทีนี้ก็คือมีสะพานให้นะ นี่ก็คือคนที่จะให้อาหารปลานะครับ อุ้ยเยอะมากเยอะมากเยอะจริงๆนะโอ้โหเยอะจริงๆ ขอบอกเลยว่าวัดนี้คุณน่ามามากครับผมเสาร์อาทิตย์พาหาเวลามาเลยครับผม พาเพื่อนพาฝูงพาแฟนพาเด็กๆมานะครับ ในช่วงนี้ก็ยังเป็นช่วงรอยต่อของโควิดอยู่นะครับผม ก็ซาซาลงแล้วแต่เราก็หาเวลามาทำบุญกันนะครับ ช่วงนี้ยอด ติดตามตกยอดเงินร่วงนะครับผมจาก YouTube ก็ นี่ฮะไม่มีอะไรก็ทำคลิปนี้นะครับผม หวังว่าจะได้อานิสงส์ร่วมกันนะครับผมนี่ ซูมออกซูมเข้าให้ดูกันชัดๆนะฮะ ถ้าใคร อยากมา ที่ปลาเยอะๆนี้เรียนเชิญเลยนะครับผมวัดนี้มาถูกใจแน่นอนครับผม ในระหว่างที่ผมจะให้ดูซูมให้ดูนะแล้วก็นี่เป็นบริเวณ และภาพสวยๆตรงนี้นะครับนี่ ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับผมดูแลความสะอาดและก็ความสะดวกสบายให้กับทุกๆท่านนะครับที่มาร่วมกันทำบุญนะครับ บริเวณวัดแห่งนี้ตลอดระยะเวลาเลยนะครับถ้ามาช่วงเช้าๆคนก็เยอะนะอากาศก็จะดีเลยนะแล้วช่วงค่ำๆนี่ฮะบรรยากาศเป็นแบบประมาณนี้เลยฮะนี่ผมมานี่ก็ จะ5 โมง 6 โมงแล้วนะเนี่ย มาดูฝั่งนี้นะ นี่ครับ คนก็ยัง โอ้โหปลา เยอะจริงๆครับผม ถูกใจมากครับนี่ฮะเวลาเขาซัด อาหารลงไปนี่ฮะนี่มันจะแบบมาแย่งกันมาโอ้ยมารุมมาตุ้มกันดีขนาดนะครับผม โอ้ยอันนี้เราดูไกลนะเนี่ยผมว่าจะซูมให้ดูอยู่เมื่อกี้ก็ซูม ดู เยอะจริงๆนะครับผมเป็นแสนๆตัวเลยนะ ถือว่าเยอะจริงๆนะครับ รับรองนะครับผมการันตีเลยว่า ต้องถูกอกถูกใจแน่ๆใครที่ชอบบรรยากาศแบบ ร่มรื่นแล้วก็ มีสายน้ำมีให้อาหารปลาอย่างเงี้ย แนะนำเลยนะครับผมมาวัดนี้ได้เลยนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าวัดอะไรนะครับผม <laughs> ลองเดากันมาเข้ามานะครับผมเดากันเข้ามา แล้วก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับผม นี่ฮะผมจะให้ดูบาง นี่ซูมให้ดูโอ้โหเยอะจริงๆนะครับผมคือถ้าเราอยู่ใกล้นี่แบบเปียกนะเปียกได้เลยนะครับผม คือมันจะแบบมันจะดีดดิ้นอย่างนี้แหละ คือผมไม่รู้ว่าปลาได้กินทุกตัวหรือเปล่า <laughs> มันต้องแย่งกันนะครับผมถ้าไม่แย่งกันก็ไม่ได้กินเนี้ยโอ้ยเยอะจริงๆครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับ OLONZA Channel วันนี้ชอบก็กดไลค์ไม่ชอบก็กดแชร์นะครับผม2อย่างเท่านั้นบ๊ายบายสวัสดีครับ